สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้เรามา ดูภาพนะครับในการ นับปลาขึ้นนะครับ ให้กับคุณลูกค้านะครับ ปลาไซส์สามนิ้วครึ่ง up นะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ใกล้ๆสี่นิ้วนะ สามนิ้วเจ็ดสามนิ้วแปดนะครับไม่ใกล้สี่เลย นับกระป๋องละหนึ่งร้อยตัวนะครับ วิธีการนับของเรานะครับ พอครบร้อยก็จะขึ้นไปใช้ทุ่นนะครับ ใช้ทุ่นนะครับนี่เป็นทุ่นแบบนี้นะครับ เอาขึ้นเอาขึ้นถังทีครับ นับนะครับ ทั้งหมดก็ยี่สิบมือ มือละห้าตัวก็ตกร้อยตัวนะครับ หนึ่งกระป๋องละหนึ่งร้อยตัว นี่ประมาณนี้นะครับ เราจะนับเป็นทุ่นไปนะครับถังหนึ่งก็ประมาณสองพันแล้วแต่ถังเล็กถังใหญ่นะครับ ดูครับดู สถานการณ์เรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นนะครับ เหงือกแดงไม่มีนะครับปลาที่นี่ไม่เห็นเหงือกเหงือกแดงนะครับ หลังอานไม่มีนะครับ ปลาไซส์สวยๆนะครับสามนิ้วครึ่งสวยๆนะครับ ตอนนี้เพชรจะเน้นเรื่องสามนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับ ปลาสามจะไม่ค่อยได้จำหน่ายแล้วนะครับเพราะว่า ผมผมแนะนำเลยอยากให้ได้ปลาสามนิ้วครึ่งขึ้นไปไปนะครับ เพราะปลาพวกนี้เป็นอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่เป็นปลาวัยรุ่นนะครับเป็นปลาที่กำลังแข็งแกร่งกินอาหารเก่งนะครับ สามนิ้วยังเล็กไปนะครับ แนะนำ บ่อธรรมชาติหรือว่าจะเป็นบ่อพัฒนาแนะนำสามนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ นับแบบนี้นะครับนี่หนึ่งร้อยตัวนะครับ พอได้หนึ่งร้อยเราก็จะยกส่งให้กับ บนรถออกซิเจนนะครับ แล้วก็ใช้นับทุ่นเอานะครับ พอครบก็เลื่อนไปอีกหนึ่งถังนะครับ ฝากไปถึงทุกท่านด้วยละกันมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงก็ติดต่อพูดคุยกันได้ครับกับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่คอยติดตามกันนะครับ ปลาสวยแข็งแรงนะครับ ตัวขาวนะครับ มีลายเด่นชัดนะครับ ฝากไว้ด้วยละกันนะ กับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า ครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ